คนละครึ่งเฟส 3 ใช้ได้เมื่อไหร่กันแน่เช็คสรุปข้อมูลที่นี่ อ่านข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ ใครที่มีสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งย้ำอีกทีนะคะ คุณสามารถใช้เงินโครงการได้ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 นี้เท่านั้น หากใช้เงินไม่หมดทางโครงการจะตัดสิทธิ์เงินที่เหลือทันที อาจดึงเงินกลับคืนในระบบ ทำให้หลายคนอยากให้เปิดโครงการคนละครึ่งเฟส 3 เร็วๆนี้ และอยากรู้ว่าในเฟส 3 จะเปิดใช้ได้เมื่อไหร่ จากการลงพื้นที่ของทีมข่าวพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ยังคงเหลือเงินในโครงการจำนวนหนึ่งที่ยังใช้ไม่หมด และมีการเร่งใช้จ่ายเงินผ่านแอปเป๋าตัง เมื่อเช็คแล้ว พบว่าเหลือเวลาการใช้สิทธิ์คนละครึ่งอีกเพียง 2 วัน ส่วนคนละครึ่งเฟส 3 คลังก็มีการอัปเดตข้อมูลอยู่เรื่อยๆ กรุงเทพธุรกิจออนไลน์ได้รวบรวมข้อมูลดังกล่าว และสรุปย่อมาให้เข้าใจง่ายๆดังนี้ 1. คนละครึ่งเฟส 2 จะหมดเขตในวันที่ 31 มีนาคมนี้ นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรี ระบุว่าโครงการคนละครึ่งเฟส 2 จะหมดเขตในวันที่ 31 มีนาคมนี้ อยากเชิญชวนให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เร่งใช้จ่ายเพื่อจะได้ใช้วงเงินสิทธิ์ครบเต็มจำนวน โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมาพบว่ามีผู้ใช้สิทธิ์ครบ 3,500 บาทแล้ว 6.38 ล้านคน จากจำนวนผู้ที่ได้รับสิทธิ์ 14.79 ล้านราย สำหรับโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ทางกระทรวงการคลังแจ้งว่าอยู่ระหว่างการออกแบบโครงการ ซึ่งจะเปิดโครงการเฟส 3 ได้หลังจากที่โครงการเราชนะและม.33 เรารักกันสิ้นสุดในช่วงเดือนพฤษภาคม 2564 2. คลังยืนยันคนละครึ่ง 3 มาแน่นอน นางสาวกุลยาตันติเตมิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เปิดเผยความคืบหน้าของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจคนละครึ่ง โดยยืนยันว่าโครงการคนละครึ่งเฟส 3 จะมีออกมาแน่นอน โดยปัจจุบันอยู่ระหว่างการศึกษาคาดว่าจะมีความชัดเจนได้ภายหลังสงกรานต์ หลังพฤษภาคม 2564 อย่างไรก็ดี คาดว่า เม็ดเงินที่จะออกมาในระบบเศรษฐกิจจะไม่ทับซ้อนกับมาตรการที่มีอยู่แล้วเช่นมาตรการเราชนะหรือมาตรการเรารักกัน ที่จะสามารถใช้จ่ายได้ถึง 31 พฤษภาคม 2564 3. คนละครึ่งเฟส 3 เบื้องต้นไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังระบุอีกว่าในเบื้องต้นคนละครึ่งเฟส 3 จะให้ผู้มีสิทธิ์อยู่แล้วเชื่อมต่อการใช้สิทธิ์ได้ง่ายๆ โดยให้เข้าไปยืนยันตัวตนอีกครั้งก่อนใช้งาน และไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ นอกจากนี้กำลังพิจารณาถึงการขยายฐานผู้ใช้งานเพิ่มขึ้น จากปัจจุบันมีฐานผู้ใช้จากมาตรการคนละครึ่งระยะที่ 1 และ 2 รวมกันประมาณ 15 ล้านราย ขณะที่ความชัดเจนที่จะสามารถนำมาใช้จ่ายได้ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่จะเสนอครม.จึงยังไม่สามารถระบุได้ชัดเจน 4. เงื่อนไขใหม่คนละครึ่งเฟส 3 ต้องรู้ นายกฤษดาจีนะวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลัง เคยให้ข้อมูลไว้เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 64 ที่ผ่านมา ระบุว่ากระทรวงการคลังกำลังออกแบบโครงการคนละครึ่งเฟส 3 เพื่อสร้างกำลังซื้อต่อเนื่องกับระบบเศรษฐกิจ โดยมีการพิจารณาในรายละเอียดต่างๆ โดยเบื้องต้นคาดว่าคนละครึ่งเฟส 3 จะเพิ่มวิธีการใช้จ่ายให้เพิ่มเติม คือ เปิดให้ผู้ได้รับสิทธิสามารถนำไปใช้จ่าย เพื่อซื้อบริการได้ด้วยเช่น การใช้จ่ายค่าขนส่งสาธารณะ 5. ขยายฐานผู้ใช้งาน อาจมีราวๆ 30 ล้านคน รวมผู้มีสิทธิ์เดิม ส่วนการปรับปรุงรายละเอียดเรื่องจำนวนผู้ที่สมควรได้รับสิทธินั้น ปลัดกระทรวงการคลังระบุว่า ต้องหารือกันก่อน ว่าควรจะใช้หลักเกณฑ์ใด หากยึดตามหลักเกณฑ์เดียวกันกับมาตรการเราชนะ ก็จะอยู่ที่ราวๆ 30 ล้านคน จากนั้นก็จะต้องมาคำนวณต่อถึงงบประมาณว่าจะต้องใช้เงินเป็นจำนวนเท่าไหร่ และรัฐบาลมีเงินเพียงพอหรือไม่ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ยังไม่ได้สรุปจำนวนคนที่จะได้รับสิทธิ์ในเฟส 3 ดังกล่าว แต่ตามหลักการเบื้องต้นคนละครึ่งยังอยู่ภายใต้แนวคิดโคเพย์ คือรัฐบาลช่วยจ่าย 50% และผู้ที่ได้รับสิทธิ์จ่ายเองอีก 50% 6. คนละครึ่งเฟส 3 ใช้งบจากพรก.ฟื้นฟูเศรษฐกิจ นางสาวกุลยาตันติเตมิท บอกอีกว่าสำหรับงบประมาณที่จะนำมาใช้ในโครงการคนละครึ่งเฟส 3 จะมาจากพรก.กู้เงินเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ยังเหลืออยู่ประมาณ 200,000 กว่าล้านบาท และคาดว่าการดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาของปี 2564 จะเป็นแรงหนุนต่อตัวเลขเศรษฐกิจปีนี้ประมาณ 0.8% ที่มารัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาล สำนักเศรษฐกิจการคลัง กระทรวงการคลัง